ใน Revit จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับวิเคราะห์เส้นทางสัญจรภายในอาคาร เครื่องมือนี้มีชื่อว่า Path of Travel เป็นเครื่องมือตัวสุดท้ายในแท็บ Analyze ผมจะลองสาธิตวิธีใช้เครื่องมือตัวนี้ให้ดู ผมคลิกที่ Path of Travel ผมต้องการจะให้วิเคราะห์เส้นทางสัญจรระหว่างห้อง Instruction ห้องนี้ ไปจนถึงบันไดหนีไฟตัวนี้ ผมคลิกจุดเริ่มต้น คลิกปลายทาง ตัว Path of Travel ก็จะวิเคราะห์เส้นทางสัญจรที่ใกล้ที่สุดระหว่าง สอง จุดนี้ออกมาให้ ลองมาดูในค่า property มันนะครับ มันก็รายงานเราออกมาว่าระยะทางรวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เมตร ถ้าเราเดินด้วยสปีด สี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า วินาที ทีนี้ผมลองเอาเก้าอี้มาบังประตูบานนี้ซะ แล้วก็คลิกที่ Path แล้วสั่งให้มันอัปเดต ตัว Path ตัวนี้ก็จะอัปเดตเส้นทางใหม่ให้ ลองมาดู property ของเส้นทางใหม่ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เมตร แล้วก็ใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบแปดจุดแปด วินาที นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน Path of Travel สำหรับวิเคราะห์เส้นทางสัญจรนะครับ